ช่วงเดือน ตุลาพฤศจิกานะฮะ ก็ประมาณสองเดือนครับเพื่อนๆระมัดระวังเรื่องของ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงของเราเป็นพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าในดวงเมืองนะฮะดาวอาทิตย์นะครับก็โคจรเป็นอรินะครับอาทิตย์เนี่ยมันเป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของเด็กนะฮะเรื่องของลูกลูกนะครับเพราะเป็นเจ้าเรือนปุตตะนะฮะแล้วก็ ถ้าเป็นคนทั่วไปก็เป็นคนดังคนมีชื่อเสียงนะครับแต่ตอนนี้โคจรนะฮะเป็นอรินะครับตอนนี้ดาวเด็กหรือดาวลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงกลางเดือนจะโคจรเป็นนิจก็คือพลังอ่อนแรงลงไปอีกนะครับ แล้วพอขยับอีกราศีหนึ่งมันจะโคจรเป็นมรณะนะครับมันก็จะมีเรื่องของป่วยไข้ไม่สบายนะฮะหรือว่ามีเรื่องให้ทุกข์ร้อนใจกังวลใจ เกี่ยวกับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูรวมๆนะครับก็ระวังสักสองเดือนนี้นะฮะเขาระวังก็คือไม่ใช่แบบโอ้โหต้องไปจับตาดูทุกนาทีนะฮะเพียงแต่ว่าคอยสังเกตนะฮะใครที่มีลูกหลานหรือสัตว์เลี้ยง หรือคอยดูแลแก้ไขถ้าเห็นกำลังป่วยไข้ไม่สบายนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับปกติแล้วก็เดี๋ยวคงจะเขาคงดูแลตัวเองได้หรือว่าเดี๋ยวสักพักคงดีขึ้นเนี่ยตอนนี้ห้ามคิดแบบนี้นะครับคือถ้าเราเห็นป่วยไข้ไม่สบายนิดนึงเราคอยเข้าไปเช็คหรือดูรายละเอียดนิดนึงนะครับเพราะว่า บางทีมันมีเหมือนกับไข้แฝงก็ได้หรือบางทีเขาป่วยมากกว่านี้แต่ว่าเขาอาจจะฝืนให้เราดูก็ได้นะครับก็เรียกว่าช่วงนี้ถ้าใครที่มีลูกเนาะ หรือลูกหลานนะครับ ก็ต้อง ดูแลใกล้ชิดนะฮะแล้วก็ระวังนอกจากป่วยไข้ไม่สบาย ก็ถ้าใครที่มีลูกหลานนะครับชอบเล่นอะไรเสี่ยงๆนะฮะหรือว่าไปสถานที่ที่อันตรายอันตรายนะครับชอบขับรถไวอะไรเนี่ยก็ต้องคอยเตือนนะฮะแต่มันจะเตือนได้เตือนไม่ได้มันอีกเรื่องนะแต่อย่างน้อยมันก็ทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่นะฮะหรือว่าทำหน้าที่ปู่ย่าตายายเนาะ ฉะนั้นช่วงนี้ครับเพราะว่าดาวเกี่ยวกับเรื่องของเด็กนะฮะลูกหลานนะครับจริงๆมันมีบริวารเขาว่าบริวารหรือสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับแต่เราเอาลูกหลานก่อนนะครับว่าช่วงนี้ดูแลกายใจคอยเตือนคอยสังเกตดูแลนะฮะแล้วก็แต่อย่าไปแบบจำจี้จำชัยเขาเยอะนะฮะกลายเป็นเด็กยุคปัจจุบันนี้พอ จำจี้จำชัยยิ่งตะแบงตรงข้ามทำอะไรตรงข้ามกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็คอยเตือนนิดนึงฮะถ้าต้องทำอะไรเสี่ยงๆหรือบางทีใครที่มีลูกนะฮะ แล้วแบบต้องกลับดึกกลับมืดนะฮะปกติก็ให้เพื่อนมาส่งนะบางทีเป็นวัยรุ่นหรือบางทีเป็นวัย ก่อนวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ไปรับไปส่งหน่อยนะฮะยุคปัจจุบันคนก็ยังมีเรียนพิเศษ หรือมีเหตุต้องไปไหนกลางค่ำกลางคืนนะครับเพราะฉะนั้นบางทีเขาอาจจะกลับกับเพื่อนได้แต่ว่าถ้าในช่วงเดือนสองเดือนนี้นะครับถ้าคนเป็นพ่อเป็นแม่นะฮะถ้าว่างๆก็ไปรับบ้างก็ได้นะครับ สะดวกไม่สะดวกอีกเรื่องนะฮะแต่อย่างน้อยผมก็เตือนนิดนึงว่า ก็ถ้ามีโอกาสก็พยายามใกล้ชิดและคอยสังเกตแล้วก็ถ้าเขาต้องไปอยู่ในสถานที่หรือเวลา ที่มันอันตรายหรือมันล่อแหลมบางคนบ้านอยู่ในซอยลึกนะฮะหรือว่าอยู่ในซอย ไม่ลึกนักก็ปกติก็เดินเข้าไปกลางค่ำกลางคืนนะครับเอาพวกนี้อันตรายหมดนะครับในยุคหรือว่าในช่วงเดือนสองเดือนนี้นะฮะเพราะมันจะมีภัย ที่เกี่ยวกับเด็กนะฮะหรือวัยรุ่นก็ได้นะครับเด็กนี่บางคนจะนึกถึงแต่ เด็กประถมเด็กอนุบาลไหมครับบางทีมัธยมก็เป็นเป็นวัยของเขาด้วยนะฮะฉะนั้นใครที่มีลูกหลานนะครับหรือใครที่ มีบริวารลูกน้องนะครับใครที่มีเขาว่าบริวารเนี่ย ถ้าใครทำงานบริษัทแล้วมีลูกน้อง ก็ช่วงนี้ลูกน้องหรือบริวารอาจจะทำงานไม่มีสมาธินะครับก็ทำงานหลุดตกหล่นได้ง่าย หรือทำงานหลุดนะครับด้วยตัวเองนะฮะหรือว่าทำงานไม่เชี่ยวชาญนะครับที่ไม่เชี่ยวชาญในการ งานหรือว่าในสิ่งที่ได้รับมอบหมายนะครับงานก็เสียหายได้ครับฉะนั้น เลือกคนนิดนึงนะครับในช่วงจากนี้ไปนะฮะใครที่เป็นผู้ใหญ่หัวหน้าเราต้องเลือกใครไปทำงานก็เลือกแบบมือดีๆหน่อยนะครับ หรือว่าจะต้องเลือกใครไปคุยเรื่องสำคัญแทนก็เลือกที่แบบมือดีๆนะฮะมือที่แบบไว้ใจได้จริงๆนะครับหรือเลือกใคร ที่จะถือเงินเราหรือว่าดูแลบัญชีทรัพย์สินอะไรของเราก็ ต้องคอยตรวจตรานะบางทีเรามีลูกน้องหรือมีเลขาครับก็ตรวจตรานิดนึงแล้วคอยเช็คดีๆนะฮะบางทีมีอะไรที่มันหมกเม็ดได้คือมันเป็นภัยต่างๆที่เกิดกับเรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงหรือคนใกล้ตัวนะครับแต่ผมมองว่าถ้าเป็นเรื่องของ บริวารเหมือนกับว่าถ้ามีร้านค้านะฮะแล้วเราก็มีลูกน้อง ช่วงเดือนสองเดือนนี้อยู่ๆลูกน้องก็ไม่มาทำงานนะครับโดยที่ไม่บอกกล่าวหรือว่าอยู่ๆวันสำคัญสำคัญต้องการใช้คนเยอะๆลูกน้องป่วยซะอย่างนั้นนะครับมันก็ต้องหาคนแทนบางทีหาคนแทนไม่ได้นี่ยุ่งนะฮะฉะนั้นเราก็คอยดูแลคอยสังเกตแล้วคอยเตรียมแผนสำรองนะฮะใครที่รู้สึกว่าเออลูกน้องบางคนทำท่าจะไม่อยู่ฮะอ่า บางทีเราอาจจะเตรียมคนหรือในใจไว้ล่วงหน้านะครับนี่คือเตรียมแผนสำรอง โดยทั่วไปนะครับเพราะว่าลูกน้องบริวารนี่มันมีปัญหาได้ร้อยแปดพันเก้านะครับเพียงแต่ว่าเออช่วงนี้มันจะมีปัญหาเรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเป็นพิเศษหน่อยนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงอ่าฉะนั้นช่วงนี้ถ้าใครที่แบบเลี้ยงสัตว์นะฮะ ก็จะเป็นช่วงที่เขาป่วยไม่สบายนะครับบางทีมีความกังวลเรื่องหายบ้างนะครับบางคนเลี้ยงแบบระบบเปิดหรือพาไปข้างนอกนะหรือมีจุดพลุหรือมีโอ้นะครับมันมีเหตุผลนานาประการถ้าใครที่เลี้ยงสัตว์นะครับบางคนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงในบ้านนะฮะระวังหลุดออกไปข้างนอกแล้วหาไม่เจอนะ เป็นช่วงที่สัตว์ป่วย นะครับสัตว์เลี้ยงของเราป่วยหรือหายนะครับได้ง่ายๆนะฮะมันก็ มันเหมือนบางคนก็เลี้ยงเหมือนกับ เป็นสมาชิกในครอบครัวเลยนะครับมันก็ยิ่งต้องกังวลนะครับฉะนั้นก็ดูแลเขาเป็นพิเศษนะครับคอยสังเกตดีๆคอยเตือนคนในบ้านนะฮะจะเปิดประตูบางทีวิ่งพรวดออกไปแล้วก็ ออกไปข้างนอกแล้วหายไปก็มีนะครับเนี่ยฮะก็เรียกว่าหรือถ้าป่วยไม่สบายนะครับอันนี้ผมก็ดูอยู่ว่าใครจะมีลูกหลานหรือสัตว์เลี้ยงนะฮะ มันจะมีเหตุให้ป่วยไข้ไม่สบายในช่วงนี้เป็นพิเศษนะครับก็อย่าลืมนะฮะดูแลเขาถ้าเขาเห็นป่วยเขาป่วยไม่สบายนิดหน่อยก็รีบรักษาดูแลด่วนนะครับมันจะมีเหตุสลับไปสลับมานะครับบางคนก็เป็นลูกบางคนก็เป็นหลานบางคนก็เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับในช่วงนี้ระยะนี้เป็นพิเศษนะฮะก็โอเคนะครับประมาณนี้นะฮะในคลิปนี้ ก็เตือนนะครับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะฮะ ตุลาพฤศจิกานะ โอเคนะครับหรือใครที่มีบริวารหรือคนที่ต้องดูแลนะครับเด็กลูกหลานสัตว์เลี้ยงนะฮะ คอยจับสังเกตดีๆแล้วคอย เรียกว่าเป็นห่วงเป็นใยเขาเป็นพิเศษหน่อยนะฮะอย่าละเลยนะบางทีเราอาจจะทำงานยุ่งมากๆนะฮะเราคิดว่าแม่บ้านคงจะดูแลลูกเราเต็มที่นะฮะบางทีเขาก็อาจจะมีเรื่องอะไรยุ่งๆเขาบ้างนะฮะเราก็คอยช่วยๆกันนะโอเคนะครับใครเป็นพ่อบ้านในบ้านช่วงนี้ หันมากลับมาให้เวลากับลูกหลานและสัตว์เลี้ยงของเราเป็นพิเศษนะครับ โอเคนะฮะบางทีเห็นสัตว์เลี้ยงป่วยกระจอกกระแจ๊กเล็กๆน้อยๆปกติก็เขาดูน่าไม่น่าเป็นอะไรแต่พอไปตรวจจริงๆอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะฮะฉะนั้นอย่าประมาทนะครับโอเคครับขอให้ ทุกท่านนะฮะแล้วก็ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงของทุกท่านนะครับแข็งแรงเนาะแล้วก็ปลอดภัยทุกท่านนะครับ มาเลยครับเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับสวัสดีครับ